มากก็ดีละไอ้เอ้ยฮะเนี่ย
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ให้น้องปรึกษานะพี่เอ้ยมีเรื่องสิปรึกษาบัดเนี่ย
มีปัญหาปรึกษาจ่อย
อันคือจังซี่ดอกพี่โอ้ยลืมสาหัว
โอ้ยเจ้าบอกคนแนวไรเว้ย
แนวพอแนวแม่คนนี้แล้ว
บอกเขาพูดได้กันสีขวกสีเคียเขายุ่งสิติ
เหตุจังซี่แล้ว
คือเป็นจังซี่ไง
มันเป็นนำแนว
ห่วย เอาละเด้อบ่นี่เอามือยัดใส่กระเป๋าไว้ละ มีหยังคุยกันเลยเอามีปัญหาหยังปรึกษากับบ่าได้
โอ้ยมักสาวพี่เอ้ยมักสาวแห้ง
มักไผมามักกระดักกระดอแท้
โอ้ยบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกนี่ละ
นั่งอยู่มองไหนล่ะเดี๋ยวจีบให้
ทั้งโก
เนี่ย
เออ
คือมาจีบเอารถ
โอ้ยว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่สงตนไหมเออสงสารแม่บ่ได้อะ
สงสาร เหลือตายแต่ยังบอกสงตนพะนะ มักแห้งมาไง
มักแห้งพี่เอ้ยใครไม่ได้เป็นลูกเป็นเมียในเวียกงานการสร้างบ่ให้เฮ็ดเด้ ให้นางอยู่บ้านไล่ไก่อย่างเดียว
โอ้โห
น้ำก็บ่ให้ตักคอยสิตักให้ให้เล่าหาเปา
ว่าย โอ้
อย่างนี้อยู่ตัวละ
ค่ะ
เท่าไงเล่าขันอาสามักเจ้าเป็นตาเอาเห็นลูกเห็นผัวอยู่ดอกบางทีผู้ใหญ่ลำอามเป็นตะบอกไปตัดอ้อยเมืองการดีพะโลเนาะ
ตัดอยู่แล้วครับขันบ่ขี้ข้านนะ
คนกับพ่อผ่านผู้หายในเนาะแท็กซี่เนาะ
ผู้หายอย่างไรคนผู้ดีก็ดอก
อืมใครก็กบยุ่นละ
พี่น้องนั่งอยู่ไกลๆผู้จักความรอเท่าใหญ่ดอกผู้อยู่ไกลๆผู้จักหูจักคัก
แม่น <laughs> คอยผู้ดีเลยผู้ดีเลิกตัว
รอเด้ครับ เออหน้าทางดังเป๋พอสมควร
ส่ง ดังคม ดังเปใจบ่มันดังหันมาสั่งเว้าแท้
คมไม่ดอกคมทั้งใน
ห่วยคมทั้งนอกก็ให้น้ำมูในแม่เห็นว่ากระได
ขึ้นเบิ่งคักๆเด้อหล่าเด้อสิแต่งการแต่งงานนี่เนาะใหญ่เนาะ
เบิ่งให้มันคักนั่นล่ะ ครับ
หน้าแม่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
หน้าพ่อก็ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
เออบวกกันเขาหาไม่ลูกออกมาหน้าซ้ำเขิงนี่เฮ็ดจังไดบ้าน่ะ
เออ
ไปใส่มาใส่สิบ่ยากแต่น้ำหน้าลูกพะโลติ
บ่ยากดอกพี่ไปเที่ยวบุญบ้านนั่นไปเที่ยวงานบ้านนี่ก็เมารถสองแถวใส่หนาพ่อกับลูกเธอเลอเธอเลอไปโลดเล็กน้อยเอาดินไส้วานบัดบ่ก็เป็นแต่เบิ่งวะ
ฮะ
โอ้ย่านขี้ดินเขาตาเลยน้องแมว
เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าคือคนบ่พ่อนี่
มันบ่พ่อปัวเลยนะ
เป็นพ่อโว้เพ่เว่พุ่งวุ่งพึ่งวึ่งจังได๋ดอกล่ะ
เอางัวดีมันอยู่แปรโพแล้วเว้ย
บูล่ะยังเคลียร์เขาเอิกเจ้าของมับมับอยู่
ยังกินแซ่บอยู่แปรเข้มละ
อย่าไปแต่งงานกับผีบ้าล่ะถ้าลูกออกมาเป็นง่อย <laughs> ปะพี่จอยสิพาหนีจากผีบ้า
สวดสวดให้น้องนุชดวงชีวันแน่
ฮะ
ไม่ยัง
ผู้ใดก่อ
น้องนุชดวงชีวัน
โอ้ยข่อยมาเสียดายแห้งเชนอให้เนี่ยเนาะ
ยังเอา
เสียดายไปแต่ยานเดี๋ยวฮะเนี่ย
เสียดายหยัง
บ่ต้องเสียดายนายบ่ท่านมีแฟนตัวบ้านอยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนำไปจีบรถ
ข่อยบ่หูจักว่าน้องนุชได้แล้วล่ะ
ไปนอนหลับอยู่ไส
ที่จริงข่อยหูจักว่าน้องนุชอยู่เด้
เออ
แต่ว่าข่อยหังบ่เข้าใจว่าเราเป็นน้องนุชเนี่ย
ห่วย นี่ล่ะเจ้าของเสียงเพลงสันสนี่หนีช่ำเด้
ว่าขึ้นเพ่งเท่าเนี่ยคุณเอ้ยผมมักแห้งมักจับจิตจับใจมักจนลืมเขาลืมน้ำลืมเวียกลืมงานผู้ใดคุณ
อุ้ยมักแห้งแถบ่อ้าว
มักแห้งเคยมักแห้งมักแห้งมักแห้ง
มักคักแถบ่
จะคักบักคักล่ะพี่เอ้ยขนาดนางตำเจียวอยู่ในครัวยกสากขึ้นในยินเสียงเพลงเขาหูนี่ จนเจียวเนาข้าคกผู้ใด
โอ้มักคักมักแน่อีหลีพี่น้อง
มักมักมักแห้งมักแห้ง
ก็เป็น ตามักพะโลสมัยนั้นน้องนุชดวงชีวิตเอ้ยชีวันดังเนาะ
โอ้ดังคักดัง
ชีวัน
มมันชีเว้นเด้
เออเออชี
คนละคนแล้ว
ฟ้าวโพด น้องนุชดวงชีวันดัง
เออถึงอยู่เพ่
สมัยนั้นโอ้โห สาวข้าผองมาอันดับหนึ่งเลยปะ
บ่เป็นสาวข้าวของ ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังหัวงอกก็สิบ่ตู้เส้นแล้ว
เออก็ยังว่าสันสิหนีซ้ำเนาะ
บ่มันสันสนีเลย
เนี่ย
สมัย น้องนุดดวงชีเว่นนั่นโอคีวัน
วันวันวัน
ที่วันวันวันจะไปเว้นน้ำ
เออมันติดน้ำเจ้านั่นล่ะดวงชีวันดังๆน่ะมันเป็นเพลงห้องครูเด้
เอายุคห้องครู
ยุคห้องครูตัว
โอ้คิดพอแล้วผัวเมียพ่อๆกัน
บ่แม่นผัวเมีย ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังแล้วเนี่ย คอยจื้อเนี่ยเพลงได้อยู่เด้
มันว่าจังไหนนาย
ในเนี่ยเพลงว่ามีอันทำนาทำนาทำนาทำ
โอ้ยหนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
<laughs> หามึงเอ้ย มาสั่งคือดอกแท้เนี่ย เฮ้ย
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
มาสั่งคือดอกแท้บ้า
อันหมาว่ากัดฉีดยาจักเข็มแล้ว
สองเข็มเนี่ย
โอ้ยเหลือแต่ว่าสิบเข็มหมดเนี่ย
บ่แมน
ไตสะดือเด้อ
บ่แมนข่อยลืมเข้า
ลืมข้าวยัง
ข่อยว่าสิว่าคันหูจับว่าน้องนุชข่อยขอฟังเพลงนี้แล้วข่อยว่าสิว่าสิได้เด้อนี่
บ่
อืม
โอ้ยขอฟังกับบ่ได้ฟังดอกนายบ่มีสรเพชร
เอาห้องผู้เดียวบ่ได้ติ
ห้องได้มาสิมวนเนาะ
มาบอกจังบอกเด้อคุณเด้อ
ไปยัง
เพลงนี้คันแม่นมีคนห้องได้นี่ รางวัลจะเอาเท่าไรน้ำผมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยพี่ให้นั่งห้องซะพี่
โอ้ นั่งหัวงอก
จะมาโวยกูข้อแข็งแห้งเท่าละนี่ไหม
ให้หนูห้องก็ได้พี่
โอ้ยบักตีกองเซเบ้าจะมันสู้ส่งเสริมกันดีเนาะ
อะไรมันสู้เฮ็ดหยังล่ะผู้ใดบอกล่ะตีกลองใส่เว้ากว่านี่ไหม
บ่แม่นตีกลองใส่เว้าตัวพี่
ตีกลองใส่หยังซั่น
ตีใส่ตาหนูนี่
ตีใส่ตาจังได
เบิ่งที่พี่ ตาหนูเสกบ่พี่
โอ้ยจะมันเสกแห้งตาแดงมันตาบ่หอยปัง
โอ้ยอย่าหนูเถิด
หนูเป็นหยังพี่ พี่ หนูเป็นหยัง
สั่งว่าอยากอายปากแกของนะพี่พี่วะนี่หนูวะนี่
หนูซ้ำนี่แมวสิบ่ได้สนเข้าจูงไปคืองัวดิบ่ กูสั่งเว้ย
มันไงโพดติพี่
ใครแม่นหนูขันเจ้าเป็นหนูน่ะมันบ่มีมันดอกพี่เอ้ย
มันมันข้างแน่อยู่ตัวพี่มันพ่อได้ยำอยู่
หลัง หลังคมแล้ว
โอ้ย หนูตะวันนอกยังพอได้ขัวได้ปิ้งกินอยู่เด้
อืม หนูปลาไว้เนาะ
เออหนูตลาดนี่ที่กัดกันก็หมาเสยผู้ได้หนูขี้เหี้ยน
จักหมาจักหนูมันพันกันเราเอา
เฮ้ยอีหนูท้องผูก หนูโว้ยขน
เฮ้ย
กูสั่ง
เสียหายรีบรางวัล
คันมีปัญญาห้องได้น่ะเอาถุงปุ๋ยมาใส่รางวัลยังวะ
อีหลีตัว
เออคันประทับใจข่อยขอฟังดนตรีบ้างก่อนแม่นเพียงข่อยมากบ่ จื้อได้แล้วบ่เนี่ยแม่นแม่นครับ
ห่วย <laughs> บังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนบ่พ่อผัวโอ้แล้วอาจสิมาเพ่ง
บ้านของพี่กินหมากินหมา
โอ้ยภาคเหยียบยางมึงเอ้ย
มาปล่อยให้ยัง
มันลองบ่ถึก
ถึก
บ้านของพี่ทำหน้าว่ามันกินหมา
เขาก็ว่าทำหน้าเด่นหูโตบ่ได้ยินทำไอ้จ้อยไปจังนั้นน่ะ
เออเอ้าแมนอยู่บ่
ทำหน้า
เนี่ยหูข่อยสมที่สัน
บ่สมแล้วหูเน่าคักๆแล้วตัวนั้นน่ะ
หูเน่า
ยังแต่มันสิย่อยมาทนตัว
หูนะ โอ้สะพอนมีกินเนาะนายเนาะ
ขึ้นรถบ้านเหม็นหูเจ้าของว่าเหม็นรองเท้าผู้อื่นบุดอ่ะ
โอ้หูบ่ดี
ฟังไหม
ไปล้างหู
เนาะ
อืม
ฟังไหมฟังไหม โอ้ยประทับใจดนตรีเด้
บ้านของพี่กินหมากินหมาอยู่อำเภอท่าแล
โอ้ทำหน้าอยู่บ่ได้
บ้านน้องกินแต่เงี้ แต่เงี้กับปอยกับหอม
อ่ะ
บ้านของพี่กินแต่ผักตำนิน
กินผักตำนิ่นปันเป็ดน้อยน้อยนายเนาะ
อาหารเสริม
ส่วนบ้านยุพินกินแต่ผักขั้นจัง
โอ้ยพี่อยากบ่ายขาน้อง
ทะลึ่ง
ขาน้องคือสีทอสองนิ้ว
อยากถือคอนตอกซิว
มาส่งแพงแต่ขา
ตอกซิวเส้นมาบายโล
พ่อบ่ายก็ได้ บ้านของพี่ปลูกตั้งแต่ข้าวโพด
คือบ่ปลูกบกเท่าดินน้ำแน่นาย
ลั่งเสียบดินจอมัน
พยายามน้องโลถ้าจะสูบยาเมานี่
พี่เป็นหนุ่มตาเมา ตาเมามามักสาวขี้เหียน
น้องบ่ให้ขึ้นเหียนนะ
สาวขี้เหียนจะเบาใหญ่ โอ้ยพี่สิไปลักหลอนลักหลอนพ่อจะว่ายังไง
ให้ไปทางข้อไก่
บ่มีให้ตัว
ข้อไก่เด้อจังมีปองขึ้น
เสร็จ ไอ้หนุ่มตาเมาจะนุ่งแต่สั้นในไปนะ
ถ้าอายไปจริงๆกะสิเอาไฟจูดห่ำ
หมอลำศูนย์รวมหมอลำเด้
โอ้ยศูนย์รวมหมอลำกองยังข่อยเอเล่อยู่บ้านพักที่ฟรีนี่
เจ้านี่นะ
นี่ หัวหน้าบ้านพักทิฟฟี่
เจ้าของเลยเปิดสำนักงานบ้านพักที่ฟรี
ข้อดี
นี่ล่ะ
เหมาะเลย
หมอหยัง
จ้างหมอลำแล้ว มีหมอลำดีนี่
พูดนางเลี้ยงแถวนางเลี้ยงแถวอยู่ปั่นสาวลำวงเห็นบ่
จ้างให้หยัง
โอ้ย
จ้างไปเฮ็ดหยังหมอลำ
โอ้ยเฮ็ดบุญได้ไม่เท่าตัว
อืมผู้ใดว่าจ้าง
มือสิบเจ็ดคำนี่
ผู้ใดว่าจ้างหมอลำไปโลกาเลย
อดว่าเนี่ย
จักแล้วเว้ย
เออ
อืมนี่ก็หมอลำบ่นี่
นี่คือหัวหน้าคณะบัวริมบึง
หมอลำตัว
โอ้ยหัวหน้าบ่
แต่กี้แต่กี้แต่ก่อนเป็นผู้ร้องซื้อๆดอกแต่แต่พ่อใหญ่แหล่เราเกษียณมานี่ละ
เออ
เออเป็นหัวหน้า
จ้าง
เออ
อืม
อืมโอ้ยลำไปฟังในอาจารย์เลย
ไม่ยากอาจารย์
จ้างเลยจ้างเลยโลดจ้างเลยโลด
คือ คือหัวหน้าคณะบัวริมบึงอ๋อลองฟังมาสักคนก็ได้คันบ่ถือใจบ่ต้องจ้างว่ะ
เออนะบ่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ ใหญ่โอ้ย้
โอ ยน้อละพ่อจะเปิดปากกัง น้อ
อ่า เอามือมาตรงอย่าง
ข้างมันสิตกสักตีนมาหัน มันเสียงกะฮอนโพดกะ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 
ห่วยเขาเรียกจากเอาเนี่ย
อันนี้ อันนี้ว่าจะไหน
นี่คือหัวหน้าคณะบัวกลางบึง
โอ้หมอลำมือกัน
เออ
หมอมาสูงมาใหญ่เถอะวะ
บ่สูงจะได้มายืดน้ำเขาตั้งแต่ว่าบัวกลางบึงจีเนาะ
เออ
โอ้ยเขาท่าเนี่ย
แต่งตัวคนแล้วบางแน่ล่ะบัวตก <laughs> ว่ามันถาดงวยอยู่เลยเนี่ย
คือสิแม่นอยู่หรอก
นี่นะ เป็นพระรองหรือพระเอก
พระเอก
คือตัดผมแนวนี่
เอารถตัดเอาเอง
ตัดเองจังเลย
เอาแย่งแวนตัดทางเอาทางเอาแต่ว่าทางของมันมันแย่งวัดใดที่เลยบ่ได้ตัดหรือตัดแต่ทางนี้นะ
โอ้
โอ้ยอดลำไปฟังนะว่าคือเป็นตา ถือสตากันดีแต่ว่า
โอ้เพิ่นมักอะเพิ่นมักเอ้ยย่านจ้างผู้นี้อยู่นี่
โอ้ยเอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลยมักหุ่นเล่า
โอ้มัดจำไว้มัดจำไว้ซะ
เออน่าเดี๋ยวนะจังค่อยบอกกัน
อ๋อ
โอ้เจ๋วเจ๋ว
ละครเล่าได้ก้าวย้อนมาหอดบอนตอนตัวผม ผู้ค่อยชมได้รอบทลดนิทานประสานเรื่อง หามันเชียงหูทานอาจารย์ผู้ปาดเปียงแฟนเอ้ย ขออย่าเนยเป็นสำเนียงภาษาล่ำไม่อ่อน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า คันแม่นจังหมอลำคณะนี่ไปนี่บ่ให้ถือตีนเลยบ่
โอ้บ่ได้ดอก
อ้าว
ผิดคู่ไปใหญ่เลยเป็นปอบเลยบ่นี่
เออ
แกแดงเธอได้ปอบเพิ่นดื้อเธอเลยว่านี่
วันไหนล่ะนี่
กินฮอดหลักกิโลแหม
เออปาด
โอ้ยมันคือบ้านข่อยบ้านนอกเนี่ยนะ
บ้านนอกก็บ่เป็นหยังดอกว่าจะมีขั้นหัวให้มันเลียก็อยู่ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้หมายถึงจังซั่นหมายถึงว่าย่านเขาตื่นกันน่ะนะ
มันก็เป็นแต่ตื่นอยู่เด้มันแตกคอกว่าปาจิโตแตกวุ่นๆไล่หยอกกันยังแมวเด้
ให้ ให้ทืบค่อยๆจังสิบ่ได้บ่
ถือค่อยๆก็บ่ได้ถือค่อยๆก็บ่ได้
โอ้ยเป็นปัญหาเด้อบัดนี้เด้อ
คันบ่ให้ถือกินบ่ต้องรับรายงานนั่น
เกิดปัญหาแล้วเด้อย่านบ่ได้กันอยู่เด้อเอาเข้าหน้าเข้าหลังจะค่อยว่ากันได้
ปัญหานี่เลย บ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่อึดบ่อยากได้ล่ะหมอลำ
เจ็บขาแล้วเนี่ย
จักมันเฮียนมาอย่างเราวีซ่านี่ก็ได้หามัน
นึงหันเพราะว่ามักเนาะ
นี่ลองฟังมึงหัวหน้าคณะบัวบกนี่
มันนี่ก็หัวหน้าอีก
นี่ก็แม่หมอลำบ่นี่
สุดยอดของหมอลำเลย
อ้าวบ่มันบอกว่าฝรั่งมัน
โอ้ยมันคนคือกันนะเสือ
แม่นวะ
เอ้ยว่าฝรั่งมันอยู่พุ่นตัวอำเภอเพ็ญตัว
โอ้คนละคนดิ
อันนี้อยู่บ้านทอนบ้านนุ่นตัน
ที่ <laughs> คือหนายากแจกมันเหรอ
โอ้ยเห็นว่านายยากๆจังซี่ลงทงลงทาขั้นป่าบ่เต็มของมันต้องมาที่เขาบ้าน
โอ้ใส่เบ็ดดิ
ลักยามใส่มูลแล้ว
ไหวหมาเนาะ
วันเท่านั้นตัน ว่าแต่มันไปใส่เบ็ดบ่องไหนเนี่ยม่านเขาบ่ได้กระซังมันนั่งปอกกินอยู่หันกองได้เลยเลยว่าคันแท้
บ่อิ่มบ่เศร้า
หักข้อเบ็ดก็ทิ่มตาใต้ใจ
สักวะปะที่เอื้อนขอเลียนแฟนสายแน่นสูง
นี่นี่ก่อนล่ารางวัลมาเลยนี่
น้อมใจพักจักประสงค์สรุปล่องอยากพบพอแฟนล่อทาได้วันสู
นี่มันกั้นไว้ซื้อๆบ่ปล่อยเต็มที่เลยนี่
ง สังคมไทยมันใหญ่กวางอุลานวงลำพันจิตวิตัสสะยังสนิทเป็นมิตรแฟนสายแน่นคำ
อันก่อนไหนก่อนก่อนเฮาสิล่ำหลังสวนจตุจักรแม่ก่อนผู้สาว
อืม
อุปถัมภ์หมอลำเลืองสำนวนเสียงพังพาน
นั่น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 มันมันลำฝรั่งแล้ว โอ้ยก็จะได้ไปบ้านพักทำใจพวกเราจังสิแล้วฮะนี่ โอ้ยมาสั่งมาจัง
ก็ต้องไปบ้านพักข้ามใจหมอลำอยู่สำนักงานทิฟฟี่เจ้าเสียวจักรถ
คนนี้เขาบ่ลำบ่
นี่มาอีกรายนึงเลยนี่
ว่างหันคือบ่เห็นอยู่นะโม
หักกะมาฮอด
ไปใส่มา
รับเซิน
รับเชิญ
ห้วยมืด
งานหมอนี่งานหมอนี่บ่ใครว่างดอก
มืดนี่ก็มีงานลำอยู่
โอ้ยมีตลอดมื้อละสี่ห้ามองหุ่น
โอ้ บ่มันธรรมดาจังซั่นแม่
ง่ายมันธรรมดาในนี่คือหัวหน้าคณะบัวปง
บ่โอ้คือซื้อตังหมู่เถอะวะ
สุดยอดจังฟง
ลำดีกูหมู่
มันเมื่อยตัวล่ำมาคักนั่งว่าแต่มันได้นั่งยองๆเลยลุกขึ้นก็ลุกบ่ขึ้นเลยในหมู่จมขึ้นซอย
อื
เมื่อย
ม
อืม
อืมเจ้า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 
บ่ไม่เกี่ยวได้หรอ
เออ โอ้ยแจ๋วคือหมายความว่าดี
โอ้
อืมรับไม่ฟังแน่หำ
มักแบบไหน
ฮะ
ฝ่าเอ้ย
พูดน่ะ
เลวมานี่แม่ผมเอ้ยนี่แล้วอ๋อ
เลือกได้ดิ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องแรงเศรษฐกิจมันแพงอัดแนวแบ่งบ่เป็นค่า
โอ้ ล่ำเรื่องเศรษฐกิจ
หลักการของชีพนานาสั่งมาสูงอยู่จนเทินยัง
พูนน่ะ
แบ่ง ข้าบ่หลายนอละนาง
นั่น เงินแบงค์ค้าบ่หลายหมายถึงเงินเฟ้อ
ฮอยฮอย
ฮออ๋อง ฮออ๋อง
โอ้ยละรำ
สมซื่อคณะอิหลีคณะบัวป่ง อืม
เหลือบัดนี้โลกคนเฮาสู่มือนี้ก้าวเข้าสู่ความเจริญได้พี่น้อง
น่าน บ้านนี้บรรยายถึงความเจริญบ้านเมือง
เกินว่าสีวิไลแห่งผู้แต่งโตโซลางย่างน้ำทางบ่เห็นยาสิมาคุ้มหุ่มหอ
โอ้โห ยอดหมอลำนี่แจ๋วมากเลยเห็นมาเลย
ไผน้อมัวแต่ขานบ่ทันบ้านอื่นเขา
น่านเห็นบ่ล่ะ
ละเฝ้าแน่ดือเฝ้าตื่นดึกเด้อลูกเศร้าหาเขาใส่ในพุงในพี่น้อง
เออ
พยุงโตไปตามยุคเมื่อสมัยเจริญแล้ว
เป็นคติเตือนใจ ลำดีมากเลยนี่
ยาสีมัวเมายุงน้ำตันหามัวมือโลภโกรธหลงจงหลีกเว้นให้เอาทิมอย่าห่วงหา
ยอดที่สุด โอ้โหแน่นอนเลย
เด้อพ่อลุงเอ้ยแม่ป้าให้บอกลูกสอนหลานนี่แล้ว เฝ้าขนขวยหามาเรื่องวิชาดอกความรู้
อืม
ขั้นบ่มีความหูสิเอาหยังไปสู่เพิ่นสู่กับความเจริญสู่ความเห็นแก่ตู่ของคนเฮาสู่มือนี้ดอกมีล้นดอกอังหลาย
โอ้โห
ผมขอบอกน้องอ้ายเฮาต้องพึ่งเด้อตัวเองนี่แล้วเอาตัวไผ่ตัวมันสิพึ่งกันบ่มีใด
คำนี้แน่นอนเลยแจ๋วมาก อืม นั่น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 
จงทำใจให้หนักแน่นอย่าควังแค้นเจ้าไว้วัน
เห็นบ่ล่ะ
ละเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวหอดดวงจันทร์เฮาสิมัวตำต่อยให้มันดอย อยู่เฮ็ดหยังอะไร
ฮออ๋อง
ฮอยฮอย
ฮออ๋อง
โอ้ย ละรำ
โอ้โหนี่ยอดหมอลำนี่เจ๋วมากเลยลำดีมากที่สุดเลยนี่ อืมหัวหน้าหัวหน้า
ยัง
มึงพูดนี่ซื้อยังไงนี่
ทองอินรุ่งเรือง
โอ้ย หมอลำทองเย็นไปแต่โอ้ยเคยได้เห็นแต่เสียงบ่เคยได้ยินหน้าจักเถื่อ
ไว้
บ้านนี้แม่นแม่นตัวจริงตัวจริง
พ่อ พ่อ
ตัว
พ่อตัวทีบตัวเด่นซ้ำพ่อเป็นนามอดเนาะ
หัวหน้าหัวหน้าตัวจริงหรือตัวแท้นี่
เฮ้ยตัวจริงก็ตัวแท้กันเดียวกันละ
ฮะ อันเดียวกันบ่
เออ
โอ้ยแจ๋วมากแจ๋วมาก
เออมัดจำ
โอ้ยลำดีมากเลยคำลำแต่ละคำนี่แน่นอนเลยบ่มีความหูเสียหยังไปสู่ภายในบ่ล่ะ
ห่วย
หมอลำขี่ไล่ข่อยสามารถสิมารับไว้อยู่สำนักงานของ
เสื้อเสื้อเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เป็นคนที่มีความหูเห็นบ่ล่ะ
เออ เออ
อืมนี่จบมาแปด
ครับ
นาน
ปีหน้าสิสอบเทียบเอาหม้อเก่า
มาเก่า
ปีฮื้อสีสอบเทียบว่าหม้อสิบ
กำลังเบิ่งหนังสือ
ปีสุดท้ายก็ว่าสิเอาให้ได้ละหม้อดินแดงนี่ตั้งใจ
พูดแล้ว
มัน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 คนละหม้อแล้วคนละหม้อแล้ว
หืม
อันนั้นมันหม้อขึ้นคอย
เออแม่นะเว้ยเนาะอืม
อืม
หัวหน้าหัวหน้า
ยังอีก
เป็นมาเอาผู้นี้เด้อ
เออ
เออ
เอาผู้นี้ทองอินรุ่งเรือง
มาจำเลย เออร่ำใจล่ะ
เออเออขอฟังอีกจังไรนี่
มองได้ไป
ขอฟังหน่อยเดียวเขาบอกบอก
เลี้ยวไปนี่แม่ผมเว้ย
บ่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 บักเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตั้งตั้ง
พ่ออ๋อง ห่วยมันคนละคนแล้วเด้อนางเด้อต้องผู้พี่
เออนั่นมันหมอลำซิ่งนั่นต้องพูดพูด
ล่ำมาเป็นดอกหมอนี่
พี่เพื่อนหมอลำซิ่งดิ
นี่
เนี่ย
นี่สายาบอกบัวแรกน้
เอา
บัวแรงน้ำ
ำข้าตันหัวสิงอกเด้อ
ผู้นี้ก็ลำเป็นอยู่บ่นี่
ลำจนไม่มีเวลาพักผ่อนมึงสิผมตายหมด
โอ้ยเคยได้ยินแต่ในโทรทัศน์บัวแหลงน้ำ
คันอวยหนาออกจากบ้านมันทำไมสิมีเวลาเข้าบ้านนั่นเนี่ย
ตี
อืม
ไปไปใส่แน่ล่ะ
แต่ล่ำ
คิดข้าจะล่ำแล้วก็โทษถามกันอยู่เรื่อยแล้วก็เมียนั่นบ่มีโอกาสได้อวยไงนะ
เออ เออ
ตี
เฮ็ดแจ่วบองกับยอดมัน
อืม
อ่า
โอ้แน่นอนแน่นอน
ที่จ้างบ่ท่านละ
เอานะ
อ้าวแช่น
ฟังมันก็ได้ไปเว้ย ห่วย แน่นอน
ขี้คานโอบ่ต้องโอมาละเนาะ
มันถึงใจหลายที่กันโอ้บนโง่เลยนี่แหละเขาท่านสมัยที่สุดเลยแจ๋วมากเลย
หมอลำบ่ทันสมัยมันสังกาสิมาอยู่น้ำข่อย
โอ้โหแน่นอนนี่นี่นี่แจ๋วแจ๋วมาก
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก่อนอื่นหมอลำซิ่งขึ้นตึกบนเวทีก่อกล่าวคำว่าสุขสวัสดีสากล
ว่าผู้นั้นแจ๋วยังบ่สู้ผู้นี้ ก็ เนี่ย ใส่แล้วหัวหน้าหัวหน้า
เจ้าภาพเจ้าการเจ้า
มันก็บ่มีบักเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตั้งตั้ง
ใจเย็นๆมันบ่ทันฮอดให้เขาไหว้คู่แต่ก่อน
เดี๋ยวมันฆ่ายังอยู่จังสิบ่ฮอดเดี๋ยวนี้
เขาระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทอยู่ทางไหน
โอ้สิไปบ่ายทางนอกบ่เป็นนักมวยไหม
เอา
ห่วย
โอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตั้งตั้งเลยนะ ดึงรถ
เชื่อไหม
นี่นี่นี่ นี่แหละ
บ่เคยพอบ่เคยเห็น
สิ่งที่ข้าต้องการ เสียงพิณทองใสทับถนนโอ้ย ค่อยๆตายไปนะ
มันม่วนแหมพ่อใหญ่
ลำซิ่งก็ต้องแซวตัว
แล้วกะนี่แม่แม่จากก้าวกามมาก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะละหอบานย่างไปผู้น้ำนองไปถึงห้องแดงได้บ่หูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หูกันบ่ ลูกแข่งกันกันกัน
หัวหน้ามีเหตุมีผล
ให้เขาหยุดเฮ็ดจัง
บ้าที่
โอ้
โอ้
ให้รางวัล
ให้รางวัล
พ่อหยุดอยู่ดอกสัน
เฮ้ยเบาๆด้วย โอ้ย
มันมวนมันอดบ่ได้แล้วพอ
กูได้วื้อขึ้นมานี่มึงห่วย
มวนน้ำเนี่ย
อ่ะโอ้
แล้วกะนี่แม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโตนะคะไม่โตนะคะละหอบานย่างไปผู้น้ำนองไปถึงห้องแดงได้บ่หูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หู
โอ้ยกินนอนแม่เฒ่าเนี่ย
ลูกแกงเงี้ยแต่เคยขาดเป็นตอน ผู้พาสูงกันโลสารเทนสารผู้สันผู้ตันนาภาสันตันปองตันปองตันปองเลอรังเลอเลอรัง
โอ้ยกูอดบ่ได้ละเด้อ แตกยัง กำลังม้วนแม่นี่นี่อย่าบอกไปใส่เด้ออย่าบอกไปใส่เด้ออยู่นี่นะ
แล้วมีเรื่องคักคัก
คนในห้องแห้ง
กูบอกแล้วว่าจะห้องแห้งหลาย
เออ แล้วมัน
นี่นะที่แม่เฒ่ามากๆนั่น
มันหนักอกหนักใจ